สวัสดีค่ะทุกคน ออนทัวร์ทริปแรกของพวกเราทีมงาน GoBuddy วันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตของอร่อย แหล่งของกินและช้อปปิ้งย่านม.รังสิต ตลาดสัมมากรเมืองเอกนั่นเองค่ะ ตะลุยกินแบบอร่อยกัดปากของเราในครั้งนี้ จะมี สิบ ร้านเด็ดเจ้าไหนกันบ้าง งั้นตามไปดูพร้อมๆกับพวกเรากันเลยค่ะ มาเยือนรังสิตถิ่นก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยก็ต้องมาเช็คอินกันที่ร้านแรกกันเลยนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าตุ่มที่มีเมนูให้เพื่อนๆเลือกทานแบบเยอะสุดๆ ทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อและหมู ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ต้มยำ น้ำใสและเย็นตาโฟ ทั้งน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวคือกลมกล่อมรสแซ่บ เอาเป็นว่าร้านแรกก็ให้คะแนนเต็ม สิบ เลยค่ะ อร่อย ถูก และสะอาด ราคาเพียงแค่ชามละ สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง เดินออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวป้าตุ่มออกมาแค่นิดเดียวเอง มาต่อกับร้านชาไทยอร่อยจริงอร่อยจังชื่อว่าร้านทิเบต จริงๆแล้วที่ร้านนี้มีทั้งไก่ทอดกะหรี่ปั๊บและชาใต้ ที่เพื่อนๆต้องมาริมรสความเข้มหอมหวานมันกำลังดี ราคา สามสิบห้า บาททั้งสองแบบเลย แล้วตัวชาที่ใช้นั้นเป็นชาทางใต้จะโดดเด่นทั้งเรื่องความหอม สีของชาและรสชาติเข้มแต่ไม่ฝาดลิ้น เอาเป็นว่าใครไปแวะซื้อของที่ตลาดสัมมากรเมืองเอก ไปแวะซื้อชามาดูดกันได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีต้องลองซื้อกะหรี่ปั๊บมาทานคู่กันด้วยนะคะ มาดูของกินอร่อยสุดคุ้มแบบแท่งเดียวก็อิ่มชัวร์ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ใครเดินผ่านมาโซนหน้าของตลาดสัมมากรเมืองเอกก็ต้องเคยได้กลิ่นหอมของร้านเคบับพลัดถิ่นแน่ๆ เมนูขายดีที่เราสั่งมาทานก็คือเคบับไก่ชีสและเคบับเนื้อชีส เริ่มที่ตัวแป้งก็มีความเหนียวนุ่มที่ทำให้สุกเหลืองกำลังดี แล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วยทั้งผักสดเนื้อไก่หรือเนื้อวัว และตามด้วยซอส หากใครเดินผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะซื้อกันนะคะ อร่อยอิ่มจุกเลยแท่งเดียว แสงจันทร์ สี่สองแปดเก้า เขย่าให้ นี่มันหนังไก่ทอดอร่อยแบบแสงออกปาก มาพร้อมกับเมนูแสนอร่อยกินเพลินแบบไม่รู้ตัว โดยเมนูของทอดประจำร้านก็จะมีหนังไก่ทอด เอ็นไก่ กระดูกอ่อน และเห็ดเข็มทอง แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเติมผงชีสหรือบาร์บีคิว แต่ทีมงานคิดว่าแค่ตัวหนังไก่ทอดเฉยๆก็อร่อยแล้วนะคะทุกคน ราคาเพียงถุงละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง กรอบอร่อยแบบไม่อมน้ำมันด้วย มาแวะพักเติมพลังของแซ่บกันที่บริเวณริมๆของตลาดสัมมากรติดกับที่จอดรถเลย ส้มตำข้ามโขงอร่อยเด็ดเผ็ดนัว บายเจ๊จิ๋วและหมู่เฮา ที่มาเสิร์ฟความแซ่บแบบจัดหนักจัดเต็ม เมนูแนะนำอย่างเสือร้องไห้มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ด และลาบหมูรสชาติอร่อยแซ่บหลายสองจานนี้เป็นเมนูแนะนำที่ทีมงานลงคะแนนว่าแซ่บโล่งสมองเติมพลังชีวิตในวันที่มืดครึ้มให้กลับมาสดใส ย้อนวัยกันหน่อยนะคะเพื่อนๆ ร้านหน้าแวะติดดาวถูกใจทั้งวัยรุ่น วาย ทู เค และเด็กน้อย เจ๊หญิงสโมกี้ไบท์ที่มาพร้อมกับบรรดาไส้กรอกรสชาติต่างๆ หมุนพร้อมเสิร์ฟ ไม่ว่าจะเป็นสโมกี้ไบท์ สโมกี้ไบท์ชีสหรือนมชมพู ทุกชิ้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง พอพี่ๆคนขายหั่นเป็นชิ้นๆ พอดีคำใส่ถ้วยให้เรา ทีนี้เราก็มาเติมความอร่อยด้วยผักนานาชนิด ให้ความรู้สึกเหมือนบาร์เล็กๆ ในร้านสะดวกซื้อแบบนั้นเลยค่ะ มีทั้งผักกาด หัวหอม มะเขือเทศ และแตงกวา แต่ความอร่อยยังไม่หยุดอยู่แค่นี้นะคะ เพราะเราต้องไปเติมซอสกันต่อ กดได้เต็มที่ฟินสุดๆไปเลย ย้ายตัวเองมาที่พิกัดโซนหน้าของตลาดสัมมากรเมืองเอกกันต่อ ก็ต้องมาปักหลักนั่งทานบะหมี่หมูตุ๋นโบราณ ชื่อร้านนักต้มตุ๋นที่มาพร้อมกับเมนูสุดพิเศษคือบะหมี่จับกังหมูตุ๋น บะหมี่กรอบหมูตุ๋น และข้าวหมูตุ๋นสูตรโบราณ ความโดดเด่นของร้านนี้คือบะหมี่เส้นเป๊าะ รสชาตินุ่มลิ้นสุดๆ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเนื้อหมูตุ๋นที่เสิร์ฟมาในรูปแบบของเนื้อหมูสามชั้นชิ้นหนาพอดีคำ รสชาติเข้มกลมกล่อม เมื่อทานคู่กับน้ำซุปเป็นรสชาติที่อร่อยลงตัวสุดๆ เอาใจคนรักสุขภาพกับร้านน้ำผลไม้ปั่นเจ้าดังเมลอนมี ที่มีความว้าวติดดาวก็คือตัวผลไม้สดและสวยมากๆ ที่ผ่านการหั่น แคะเม็ด และฟรีซแข็งเอาไว้พร้อมปั่นแบบน่าทาน เห็นลูกค้าเยอะแบบนี้แต่รอคิวไม่นานนะคะ เมนูแนะนำก็คือเมลอนปั่น แตงโมปั่น และสับปะรดภูแลปั่น ดูดแล้วสดชื่นเกล็ดน้ำผลไม้เนื้อเนียนละเอียดเป็นอีกหนึ่งร้านอร่อยที่ซื้อซ้ำ ดูดแล้วมีแรงออกเดินช้อปปิ้งทั่วตลาดเลยค่ะ ติดกันกับร้านน้ำผลไม้ปั่นเมลอนมีเลย อยู่ดีๆก็ได้กลิ่นหอมชวนหิว ทีมงานจึงต้องพุ่งตัวไปที่ตู้ร้านขนมอบของ Flour on the Run ที่เรียงรายไปด้วยเมนูต่างๆ คือครัวซองเนยสด ครัวซองไส้กรอก หรือเมนูพายขายดีมากมาย ตัวขนมอบต่างๆของที่นี่เขาจะอบบริเวณภายในร้านกันสดๆ ใครเป็นสายชอบทานครัวซองคือห้ามพลาด เนื้อแป้งด้านในนุ่มๆ ส่วนข้างนอกเหลืองกรอบสุดๆ อร่อยไม่เกรงใจใครแบบนี้ซื้อชิ้นเดียวไม่เคยพอค่ะ ท้ายกันที่ร้านอร่อยคุ้มราคาประหยัดของใครหลายๆคน ร้านสปาเกตตี้ห้องจอจาน ที่มีเมนูขายดีอย่างสปาเกตตี้คาโบนาร่า สปาเกตตี้ผัดพริกเบคอน และสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ ทีมงานลองชิมมาแล้วเห็นกล่องราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบเก้า บาทแบบนี้บอกเลยว่าอิ่มและอร่อย เส้นมีความเหนียวนุ่มกำลังดี มีเบคอนช่วยชูรสความหอมตัดเข้ากับความเผ็ดของพริกแห้ง ได้แบบลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ แป๊บๆก็ผ่านไปครบทั้ง สิบ ร้านค้าที่มาเสิร์ฟความอร่อยกันแล้วนะคะ ใครอยากไปตามลายแทงความอร่อยแบบเว็บไซต์ GoBuddy ก็สามารถพุ่งตัวไปกันได้ที่ตลาดสัมมากรเมืองเอกใกล้ๆกับมอรังสิตศูนย์รวมแหล่งช้อปปิ้งที่สะดวกสบายและมีที่จอดรถยนต์พร้อม ไม่ว่าจะเลือกซื้อหาของกินหรือของใช้ ตลาดสัมมากรเมืองเอกก็มีครบเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่ม รวมถึงฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่ม subscribe ที่ช่องของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ